สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวรถไฟลาวจีนปรับเวลาใหม่ ซึ่งจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2567 นี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนเวลารถไฟใหม่ครั้งนี้ก็เนื่องมาจากบริษัทรถไฟลาวจีนได้มีการจัดซื้อรถไฟ EMU ขบวนใหม่เพิ่มขึ้นอีก 1 ขบวน ซึ่งได้เดินทางมาถึงสปป.ลาวตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนปีที่แล้ว ซึ่งเดิมสปป.ลาวนั้นมีรถไฟ EMU จำนวน 4 ขบวน และอีก 1 ขบวนเป็นรถไฟธรรมดา ซึ่งการปรับเวลาครั้งนี้ก็จะมีทั้งการเปลี่ยนหมายเลขขบวน การเปลี่ยนเวลาออก หรือเปลี่ยนเวลาถึงในบางสถานีนะครับ ก็สามารถดูตารางอัปเดตได้จากตารางนี้ได้เลยนะครับ อีกวิธีก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LCR Ticket ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันซื้อตั๋วรถไฟออนไลน์ของรถไฟลาวจีน แอปพลิเคชันนี้ก็จะสามารถดูตารางเวลารถไฟได้นะครับ ถ้าหากมีการอัปเดตเรื่องตารางเวลาของรถไฟลาวจีนอีก ทางช่อง JB Railfan ก็จะมาแจ้งข่าวให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ นอกจากนี้ในวันที่ 25 มกราคม 2567 นี้ ทางบริษัทรถไฟลาวจีนได้มีการเปิดการแสดงดนตรีบนรถไฟ เพื่อสร้างความบันเทิงและเป็นสีสันในการเดินทางต้อนรับปีการท่องเที่ยวลาว 2567 โดยมีศิลปินทั้งจากจีนและลาว ไม่ว่าจะเป็นนักร้องอย่างคุณต่ายอากาศนะครับ โดยงานนี้จะจัดบนขบวนรถไฟ EMU หมายเลข C82 ที่จะเดินทางจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีหลวงพระบาง สำหรับงานนี้ก็จะเริ่มจำหน่ายตั๋วในวันที่ 22 ถึง 24 มกราคม ที่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ ช่องขายตั๋วเบอร์ 4 สามารถซื้อตั๋วได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงครึ่งถึง 11 โมง หรือบ่ายโมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น และ 6 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่ม โดยปิดการขายตั๋วในวันที่ 24 มกราคม เวลา 6 โมงเย็นนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถจองตั๋วตามวันเวลาดังกล่าวได้ และไปพบกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบกับงานดนตรีบนรถไฟนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook เพจ JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ